เราจะพูดถึงเรื่องการเขียนบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์ อันนักเรียนลองเทียบดู ลองเทียบ ลองเทียบโครงสร้าง ของสองอันนี้นะคะ โครงสร้างของบรรณานุกรมวารสารกับหนังสือพิมพ์ นักเรียนคิดว่ามันมีความ เหมือนและแตกต่างกันตรงไหน คิดว่าเหมือนแตกต่างกันตรงไหนอ่ะลองเทียบดูค่ะ ชื่อชื่อผู้แต่งปีวันเดือน ชื่อบทความ ชื่อวารสารกับชื่อหนังสือพิมพ์ก็อยู่ ไปลายลายเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่แตกต่างกันที่ ถ้าเป็นบรรณานุกรมวารสารจะมีปีที่ฉบับที่เห็นไหมคะ แต่หนังสือพิมพ์มีไหมคะ อ่าคำตอบคือไม่มีมีแต่เลขหน้า เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างของบรรณานุกรมวารสารกับหนังสือพิมพ์นะคะอาจจะเอาอีกรอบนึงนะ เรามาดูโครงสร้างของบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์ค่ะ จะประกอบไปด้วยชื่อชื่อผู้แต่ง ตามด้วยปีวันเดือน ปีวันที่เดือน ตามด้วยชื่อบทความ อย่างที่คุณครูบอกชื่อบทความคืออะไร ชื่อบทความก็คือชื่อที่เป็นชื่อเรื่องที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์นะคะ โดยชื่อบทความจะต้องมีเครื่องหมายอัญประกาศแล้วก็เครื่องหมายคอมมากำกับอยู่ ตามด้วยชื่อหนังสือพิมพ์ซึ่งพิมพ์เป็นตัวหนา และเลขหน้าที่ปรากฏค่ะ และเลขหน้าที่ปรากฏนะคะ คราวนี้ลองดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเทียบกับโครงสร้างข้างบนนะคะ ลองดูซิว่า ว่าตัวอย่างนี้เป็นไปตามที่ ตรงกับโครงสร้างของบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์ไหมอ่ะลองดูนะ ตัวอย่าง ลมเปลี่ยนทิศ อันนี้ชื่ออะไรคะ ลมเปลี่ยนทิศ คงไม่มีใครตอบว่าลมเปลี่ยนทิศแปลว่าชื่อเพลงค่ะลูก ไม่มีนะ อารมณ์เปลี่ยนทิศก็คือ ชื่อผู้แต่งนะคะ ชื่อผู้แต่งคือน่าจะเป็นนายลมเปลี่ยนทิศนะคะ ลมเปลี่ยนทิศเขียนบทความชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ครัวไทยสู่โลกฝันที่เป็นจริง บทความนี้ไปปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ ชื่อว่า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ ฉบับวันที่อะไรคะ ฉบับวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บทความ บทความครัวไทยสู่โลกฝันที่เป็นจริง ไปปรากฏในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าที่เท่าไหร่คะ อ่า หน้าที่ห้าค่ะ นี่คือตัวอย่าง นะคะ ของการเขียนบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์ เครื่องหมายดอกจันค่ะ เขาถามว่าหากไม่ปรากฏชื่อผู้เขียนให้ทำยังไง เหมือนกับข้างบนของ ชื่อวารสารเลยค่ะ ถ้าไม่ปรากฏ ถ้าไม่ปรากฏ ผู้เขียน ก็เอาชื่อบทความขึ้นแทน ยกตัวอย่างเช่น ราชินีทรงห่วงป่าไม้ยังถูกทำลายไม่รู้จบ อันนี้เป็นชื่อบทความเห็นไหมคะ เพราะว่ามีเครื่องหมายอัญประกาศและเครื่องหมายคอมมากำกับอยู่ ตามด้วยอะไรคะ อ่า ตามด้วย วันเดือนปีเลยค่ะ ก็คือบทความนี้ปรากฏวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้ สี่สิบหก ไปปรากฏในหนังสือพิมพ์อะไร หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าที่หนึ่ง นี่คือการเขียนบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์ค่ะลูก มีใครงงๆไหมคะ ถ้างงก็ย้อนกลับไปดูคลิปอีกรอบนึงนะคะ คุณครูอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ
เอาละค่ะลูก เมื่อกี้เราได้เรียนรู้เรื่องโครงสร้างของการเขียนบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราลองมา ลองเขียนจริงดูนะคะว่าเราจะเข้าใจจริงหรือไม่ ตอนนี้คุณครูลองยกตัวอย่างการเขียนบรรณานุกรมของหนังสือพิมพ์มาสองตัวอย่างนี้นะคะนักเรียนลองดู ซึ่งคุณครูก็เอาโครงสร้างของการเขียนบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์มาวางไว้ให้เป็นตัวอย่างด้วย ดูข้อที่หนึ่งค่ะ อาจารย์ยุทธพันธ์คำวัน เขียนบทความเรื่องวันสิ้นโลกจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เอ้ย สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ปรากฏบทความนี้อยู่ที่หน้าที่ เก้า ดังนั้นเริ่มต้นการเขียนก็ดูโครงสร้างข้างบนเราจะเขียนยังไงคะลูก ก็เริ่มต้นก็คือเอาชื่อผู้แต่งขึ้นก่อนใช่ไหมคะ เราก็เขียนว่า ยุทธพันธ์คำวัน ไม่ต้องมีคำว่าอาจารย์เนาะ ยุทธพันธ์ คำวันนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายจุด แล้วก็ตามด้วยปีวันที่เดือนก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คอมมา วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม แล้วก็ใส่วงเล็บ แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดนะคะ ตามด้วยชื่อบทความก็เขียนว่าวันสิ้นโลก อย่าลืมบทความต้องใส่เครื่องหมายอัญประกาศและเครื่องหมายคอมมาด้วยนะคะ ก็เขียนไปว่าวันสิ้นโลก คอมมาใส่อัญประกาศปิด ตามด้วยชื่อหนังสือพิมพ์ ชื่อหนังสือพิมพ์ว่า Daily News อ่ะ บรรทัดที่หนึ่งไม่พอลงบรรทัดที่สองก็เว้นไปเจ็ดระยะอักษรใช่ไหมคะ ก็นับไปยอยักษ์หนึ่งทอทหารสองทอธงสามพอพานสี่นอเนนอหนูห้าทอธงหก ชื่อนามสกุลเป็นเจ็ดคำถัดมาก็ชื่อหนังสือพิมพ์ก็เขียนไปว่า Daily News ถ้านักเรียนพิมพ์มันก็จะต้องพิมพ์เป็นตัวหนา แต่อันนี้ตัวอย่างครูคุณครูเขียนให้ก็ต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยเลขหน้าที่ปรากฏก็ใส่ไปว่าหน้า เก้า แล้วใส่เครื่องหมายจุด อันนี้คือวิธีการเขียนบรรณานุกรมของหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อผู้แต่ง แล้วถ้าไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งล่ะ อย่างข้อที่สองดูนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง เราต้องเอาชื่ออะไรขึ้นก่อนนะ ถูกต้องแล้วครับ ชื่อบทความนะคะ ก็ใส่ไปว่าบทความข้อที่สองนี้มันบอกว่าบทความเรื่องกาเหว่านกปรสิตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏบทความหน้าที่เจ็ด ซึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งก็เอาชื่อบทความขึ้นแทน ก็เอาเป็นว่ากาเหว่า นกปรสิต เอ๊ชื่อบทความครูลืมอะไรไปนะ คุณครูต้องลืมอะไรสักอย่าง ลืมอะไรคะลูก อ่า ลืมใส่เครื่องหมายอัญประกาศและเครื่องหมายคอมมาอย่าลืมนะคะ ต้องใส่ด้วยนะคะ ชื่อบทความ ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยปีวันที่เดือนก็ใส่ไปวงเล็บ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คอมมา วันที่ สามสิบ กรกฎาคม วงเล็บปิดใส่เครื่องหมายจุด ตามด้วยชื่อหนังสือพิมพ์คือ ไทยรัฐนะคะ ไทยรัฐจะต้องพิมพ์เป็นตัวหนานะ แต่ของครูครูเขียนครูก็ขีดเส้นใต้กันกันไว้ก่อนว่าเอออันนี้คือชื่อหนังสือพิมพ์นะ ตามด้วยเลขหน้าก็ใส่ไปว่าหน้า เจ็ด อันนี้คือการเขียนบรรณานุกรมหนังสือพิมพ์ที่มีทั้งชื่อผู้แต่งและไม่มีชื่อผู้แต่งก็เอาชื่อบทความขึ้นมาแทนนี่นะคะ โอเคตามนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจมีไหมคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจหมดนะคะ ค่ะ